โอ้เทรลเลอร์ครับพี่น้อง มิตซูครับ สองคันหน้าครับ ขนท่อครับขนท่อ ท่อน้ำเนาะ โอ้ดูควันครับพี่น้องเคนครับ <laughs> โอ้ยังแรงอยู่ครับ ของไม่หนักเนาะ โอ้ดูท่อครับ <laughs> โอ้ไหวครับ โอ้หมดครับหมด หมดไม่หมด ดูครับ เสียงหมดแล้วครับ ดูจะถอนต่อไหม เฮ้ย เฮ้ยหมดไม่หมด โอ้ไม่หมดครับยังไหวครับ <laughs> แรงครับมิตซูครับ สองคันหน้าเนาะ